เอา ไปเก็บยอดผัก เอ้ย บ่แม่นยอดผักหนาม อีหยังก่อ ดอกผักหนามให้แหน่ จะมาแต่ตัดหญ้าแม่นบ่ ดอกผักหนาม เออ อันนี้
แม่นบ่นี่
แม่น นี่ พุ้นป่ามัน พุ้น สั่นศพหลบอยู่พุ้นน่ะ ไปเก็บเอา สิไปนึ่งใส่ปลา
เก็บแบบใดอะ
ก็ม่นไปเก็บแล้วก็หักเลย
หักเอาเลยบ่
หักเอา หม่องใดมันหักได้ก็จั่งเอา มันจั่งอ่อน ดอกผักหนาม โอ้ย บ่ได้มาเบิ่ง จิว่ามันเป็นดอกหมด เกงขายาวบ่ใส่เนาะเจ้าเนาะ
หักเอาส่ำใด
เออ นี่เห็นบ่
ส่ำนี้บ่
ศพหลบ เออ เจ้าลองหักดูเลยมันหักได้
โอ้โห ได้ดอก
โอ้ย เฮ็ดแฮงๆ กว่านั้นนะเนี่ยอัน
ต้องคั่ว
เออ นั่นละ เก็บมาพุ้นน่ะ
มันเป็นรสชาติจั่งใดดอกมัน
มันก็
เอาเบิดได้บ่
เอามาหมดโลด เอามาหมด เอามาหมด สิไปนึ่งใส่ปลา ยามนี้ผักหนามมันแบบเป็นดอกเนาะ ยอดอ่อนมันก็มีอยู่นี่ นี่
ก็เป็นหนามอันนี้
อันนี้ก็ได้อยู่ยอดอ่อนมันน่ะ เด็ดมา อันนั้นบ่เอา มันแก่แล้วเลยนะ
เด้
โอ้ย จะแม่นบ่รู้เนาะ
เอาบ่เอาดอกเนาะ
เอาซุมมันอ่อนๆ นี่แหม เนี่ย เนี่ย เออ
เอา
มีอีกบ่ ถ้าอันใดมันแก่บ่ต้องเอา
แก่หมายถึงว่ามันบานบ่
เออ นี่ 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 เสียมันแห้ง เห็นบ่นี่ มันแห้ง อันนี้มันแก่แล้วบ่เอา พุ้น พุ้น เจ้าคอยเบิ่งในดู
หมดทั้งหมด
อยู่หมดละหมดน่ะ เออ นั่นละ
อันนี้บ่เอามันบ่นี่
ไปเบิ่งดู บ่เอา นั่นจุ่มต่ำๆ นั่น
นี่ยังสิบ่เอา
เจ้าเบิ่งว่าใบ อันปลายมันดู มันอ่อนหรือมันแก่
มันสิเอาโลด
อันเห็นบ่ อันนั้นมันเป็นช่อดอกแล้วนั่น เอ้ย
บ่ได้
น่ะ ช่อดอก
อันนี้ก็บ่ได้บ่ อันนี้ได้บ่นี่
อันนี้บ่ได้ดอก มันแก่แล้ว มันแก่
มันจะบานเบิดแล้วล่ะนี่
มันสิ
เขาว่าจั่งซั่นน่ะ
มันบ่ได้มาเก็บเนาะ
มันเป็นริ้วออกไปแล้ว ริ้วแดงๆ น่ะ
เออ
มันก็จะบานแล้ว
ไป นี่ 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 เอายอดนี่นำก็ได้นี่ นี่ นี่ยอด ใส่เบิ่งอันนี้มันเป็นจั่งใดนี่
เนี่ย ยอดอันใดคือยอด
เออ อันนี้ก็ได้อยู่ เอา เด็ด เด็ด โอ้ย จะแม่นเจ้าบ่ฮู้จักอีหยังเนาะยายอัน
บ่คือเด็ดบ่ได้
เด็ดบ่ได้ บ่ต้องเอา มันแก่
เด็ดแล้ว
โอ้ย ใส่ล่ะ อัน นี่ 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 เออ ยอดมันนี่ก็ได้ นี่ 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 ยอดหนึ่งนี่ นี่ เออ นี่ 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 อันนี้อ่อนๆ นี่ อันนี้เอาได้หมด อันดอกนี่ นี่ เอาได้ฮอดเหง้า เหง้ามันแล้วพู้น ลงไปเด็ดในๆ พู้น
เด็ดได้อยู่ เออ สิเด็ด เด็ดดู มันก็มีหนาม
โอ้ยเนาะ เจ้า อึ๊บ นี่ อันนี้ก็เอายอดมันเลยนี่ ใบ <laughs> ไล่ขึ้น <laughs> คือว่าขาด มันแก่ นี่
ต้องเอามีดมาตัดนั่นล่ะ
บ่ตัดดอก แต่ตัดเฮาเด็ดเอา หม่องใดมันเด็ดได้แสดงว่ามันอ่อน กินได้ แต่ถ้าเอามีดเฮาก็ตัดไปเลย มันก็บ่รู้ตัวไหนมันแก่ ข้างในมีบ่
บ่มีแล้ว
บ่มีแล้วบ่
มีแต่ยอดละ
เออ
มีดมาเอาค่อยเอาไง
มา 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 ได้ส่ำนี้แล้ว อันนี้ก็พอไปใส่นึ่งปลาแล้วล่ะ
นึ่งปลาติ
นึ่งปลาตั๊ว เอ้า
ตำแจ่วแซ่บๆ
ไป ไป เออ ออกมา ออกมาเร็วๆ